เห็นเธอยกกายกลางไฟหลากสีใจแทบขาดตรงนี้ คนเดิมของพี่ไปไหน แก้วเหล้ามือขวายก
E a bunda dela bate, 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 bate.
คืนนี้พี่อยากเมาเพื่อเอาความรักออกจากหัวใจ ไอ้น้องพี่ก็แก้วหนึ่งใบพอพี่มีเหล้าหนึ่งกลมแล้วผสมโซดาดื่มให้
ขุนช้าง
รถไฟบ๊อบมาแล้วจ้า
สวัสดีทุกคน วันนี้อากาศดี เราไปเที่ยวที่ฟาร์มกันเถอะ รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม B I D I O ทางในฟาร์ม
แค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มที่ไร
En la cama, así que dale pom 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 pom.
Let's go Let's go เข้าวัดก็หวังจะได้บุญนะฮะ แต่ถ้าเข้าห้องคุณเนี่ยผมจะได้อะไร
โอมาเถอะนะอะไรแม่มา โอมาเถอะ
คืนนี้พี่อยากเมาเพื่อเอาความรักออกจากหัวใจ ไอ้น้องพี่ก็แก้วหนึ่งใบพอพี่มีเหล้าหนึ่งกลมแล้วผสมโซดาดื่มให้ความ
No fighting. Shakira, Shakira.
I never really knew that she could dance like this. She make a man wanna speak Spanish. Como se llama? Bonita. Picasa.
Shakira, Shakira.
O grave faz e a bunda dela bate, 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 bate.
She gon' enter and she twerk, twerk. She gon' enter and she twerk, twerk. She gon' enter and
มีแต่ฉากเดิมๆทุกทีทุกทีซ้ำไปซ้ำมาอย่างนี้ไม่เคยมี love scene มีแต่ sad scenes อะไรวะเรื่องนี้รับบทคนแพ้ทุกที